สวัสดีครับนักศึกษาก็คลิปนี้เนี่ย ผมจะแนะนำในการ format data นะฮะ format เขตข้อมูลนะฮะหรือว่ากำหนดรูปแบบของการแสดงผลข้อมูล นะฮะ ในโปรแกรม Microsoft Excel นะครับ เรามาเริ่มจาก เปิดโปรแกรม Microsoft Excel ขึ้นมานะครับ ชีตนี้เนี่ยที่ผมได้เริ่มสร้างเนี่ยมันจะเป็นชีต การลงทะเบียนเรียนพร้อมกับผลการศึกษาของของของผู้เรียนนะครับผมก็ใส่ หัวข้อไปก่อนนะครับหัวข้อแรกก็จะเป็นลำดับที่นะครับหัวข้อที่สองคอลัมน์ที่สองเนี่ยเป็นวันที่ลงทะเบียน คอลัมน์สามเป็นรายวิชาคอลัมน์สี่เป็นผู้เรียนแล้วก็คอลัมน์ห้าเนี่ยเป็นผลการศึกษานะฮะก็คือเกรดนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราลองมาใส่ข้อมูลกันก่อน นะครับใส่สัก เก้าคนกันแล้วกันนะฮะคอลัมน์แรกเนี่ยผมก็ใส่เป็นลำดับที่ไปก่อน นะฮะพอถึงคอลัมน์สองผมก็ใส่เป็นวันที่ลงทะเบียน ผมขอใส่แบบสั้นนะฮะก็เป็น วันที่หนึ่งมกราคมปีสองพันสิบสี่นะครับวิชาคณิตศาสตร์ ผู้เรียน เป็นวิลลี่ แม็กอินทอสละกันนะครับ ได้ เกรดอะไรได้เกรด B นะครับ คนที่สองนะครับ นะครับปีเดียวกัน นะแต่เดือนกุมภานะครับ วิชาเดียวกันนะวิชาคณิตศาสตร์ นะฮะ แมรี่ เจน นะครับ ได้เกรด B บวกนะฮะเก่งขึ้นมาหน่อย คนที่สาม นะครับ นะฮะก็วันที่ หนึ่งทับสี่ทับสองพันสิบสี่วิชาเดิมฮะคณิตศาสตร์ โดยใครดี ใครดีวะมาริโอ นะครับ เมา เหรอ นะครับ ได้เกรด C นะฮะ นะฮะ ขอเพิ่มอีกสักหน่อย นะครับ นะฮะ อันนี้เราก็ใส่รายละเอียดไปก่อนนะครับใส่ วันที่ลงทะเบียน วันที่ต้องลงทะเบียนเนี่ยก็คุณก็ใส่ไปนะฮะอะไรก็ได้ นะครับวิชาผู้เรียนผลการศึกษา นะครับ เดี๋ยวขอเวลาใส่แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ ทีนี้ พอเราใส่รายละเอียดเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรานะฮะลาก นะฮะครอบคลุมแล้วก็ลากลงมาเลยนะฮะของลำดับที่เนี่ยเพื่อใส่เลขอัตโนมัตินะฮะผมซูมเข้าไปหน่อยนึงฮะ สังเกตนะครับผม คลิกลากที่เส้นแบ่งคอลัมน์นะครับ ปกติแล้วเนี่ยเราเราจะใช้คลิกก็ได้ หรือเราจะใช้วิธีการดับเบิลคลิกก็ได้นะฮะมันก็จะแบ่งให้อัตโนมัตินะครับ ทีนี้ สังเกตนะฮะมันจะมีคอลัมน์มาต่อไปนี้ ซึ่งแต่ละคอลัมน์เนี่ยมันจะมีคุณสมบัติต่างกันนะอย่างคอลัมน์แรกนะครับเป็น ลำดับที่นะฮะผมก็คลิกขวาเลือกเลือก format cell นะครับอันนี้ผมต้องการ format ให้มันเป็น number เป็นลำดับเป็นเลขนะฮะ เราก็เลือกเอานะครับว่ามันจะมี ทศนิยมกี่ตำแหน่งนะครับ คอลัมน์ที่สองเป็นวันที่ลงทะเบียนใช่ไหมฮะ เราจะเลือก format จากตรงนี้ก็ได้นะฮะเลือก short date หรือ long date ก็ได้นะฮะก็ แล้วแต่นะครับ เราลองเปลี่ยนเป็น long date ดู นะฮะเห็นนะฮะว่ามันจะเป็นปีคริสต์ศักราช เพราะมันเป็นเวอร์ชันอังกฤษนะฮะเราก็แก้ได้นะฮะคลิกขวานะครับ หรือว่าจะคลิกจากตรงนั้นแล้วก็ไปเลือก more format เลือก date นะฮะแล้วก็ เลือก calendar type ให้เป็น Thai Buddhist นะฮะเป็นเลือกเป็นไทยนะฮะแล้วก็เลือกแบบ วันเดือนปีแบบยาว นะครับ แต่ตอนใส่ไม่จำเป็นต้องใส่ยาวนะฮะ นะฮะสำหรับรายวิชาเนี่ยมันเป็น ข้อความธรรมดานะฮะก็คลิกขวาแล้วเลือก format cell แล้วเลือก text นะฮะ ผู้เรียนก็ในที่นี้ก็เป็นข้อความธรรมดาเหมือนกันนะฮะเราจะใช้ text ก็ได้นะฮะจริงๆเราจะใช้ general ก็ได้นะครับ ส่วนผลการศึกษา นะครับก็เป็นผลการเรียน ในที่นี้ไม่ได้เกิดจากการคำนวณอะไรนะฮะเราก็ใช้แบบ text ไปเป็นข้อความ โอเคนะฮะนี้ก็จัดชิดซ้ายชิดขวาจัดกึ่งกลางนะครับ ก็เลือกจากตรงนี้ไป นะฮะ ลำดับที่ผมเอากึ่งกลางนะฮะแล้วก็ วันที่เนี่ยมันกึ่งกลางไม่สวยนะครับขอชิดซ้ายเป็นหลักก็แล้วกัน โอเค นะครับนี่ฮะ สำหรับการจัดรูปแบบเนี่ยมีประโยชน์ยังไงเมื่อกี้เห็นไหมฮะว่าผมจัดรูปแบบให้เป็น วันที่เนี่ยทีนี้ผมลองใส่แบบสั้นดูนะฮะหนึ่งทับห้าทับสองพันสิบสี่พอเคาะ enter ไปเนี่ยมันจะกลายเป็นหนึ่งพฤษภาไหมฮะเดือนห้าเดือนพฤษภา เอาลองห้าทับหกก็จะกลายเป็น อ่าห้ามิถุนายนนะครับแล้วก็เติมเลข สมมติเป็นวิชา C Sharp Programming อ่ะ นะครับ นะลองเป็นวิชานี้ดูนะครับแล้วก็ นะที่เหลือมันเป็นข้อความธรรมดานะฮะเราก็ใส่ข้อความตามปกติได้ นะครับ นะฮะก็ นี่ฮะนี่คือการจัดรูปแบบ ให้กับแต่ละคอลัมน์ นะครับ